เอาใหม่ดิ
ย่า
ฮะ
ย่า ย่า
เรียกทำไม
ย่า
เรียกย่าทำไม
ย่า
ไม่อยากนอนเลยเรียกย่า
ย่า
เหรอ
อาย่า
ยาสมอง
เออ
เออ
ไป
ไปไหนให้นอน
ไป
ให้นอน
ไป
ให้นอน อ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเต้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 น